วันนี้เป็นต้นไปท่านผู้ชม Easy E-Receipt Easy E-Receipt ก็คือการลดหย่อนภาษี
ค่ะ
จับจ่ายได้ตั้งแต่วันนี้ 16 มกราคมเป็นต้นไป
ไปถึง 28 กุมภาพันธ์ค่ะ
ย้ำสักนิดหนึ่งท่านผู้ชม เมื่อวานนี้อธิบดีกรมสรรพากรออกมาอธิบายขยายความเป็นการตอกย้ำว่าเงื่อนไขเป็นยังไง ลดหย่อนภาษี 50,000 บาท ไม่ได้แปลว่าไปลด 50,000 บาทที่จะเสียภาษีนะไม่ใช่ ท่านซื้อสินค้า มูลค่าไม่เกิน 50,000 แล้วเอาไปลดหย่อนภาษี จะได้มากได้น้อย ขึ้นอยู่กับท่านเสียภาษีเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเสีย 10% ท่านก็ได้ลดหย่อน 5,000 ท่านเสีย 30% ท่านก็ลดหย่อน 50,000 ไม่ใช่ 15,000 อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
ท่านผู้ชม อันนี้สำคัญ ค่าใช้จ่าย 50,000 ยังกำหนดเงื่อนไขยากนิดนึง 30,000 บาทแรก สำหรับใช้ซื้อสินค้าหรือบริการจากร้านค้า เฉพาะที่ออกไปกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ ใบรับอิเล็กทรอนิกส์ ที่เรียกว่า e-tax invoice และ e-receipt ท่านผู้ชม 30,000 สินค้าทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
ยกเว้นสินค้าต้องห้าม พวกอบายมุข
ค่ะ
อีก 20,000 บังคับว่า
ต้องซื้อสินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์หรือว่า OTOP ค่ะหรือเป็นสินค้าหรือเป็นค่าบริการที่จ่ายให้กับวิสาหกิจชุมชนหรือเป็นสินค้าหรือค่าบริการที่จ่ายให้แก่วิสาหกิจเพื่อสังคมซึ่งในส่วน 20,000 บาทหลังนี้ก็ต้องใช้หลักฐานเป็น e-tax invoice หรือ e-receipt เช่นเดียวกันนะคะ
ท่านผู้ชม ประเด็นของเรื่องนี้คืออะไรข้อที่หนึ่ง 20,000เนี่ยมันต้องเป็นโอท็อป
ค่ะ
30,000ทั่วไป
ค่ะ
ยกเว้นสุรายาสูบน้ำมันค่าชาร์จไฟค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าเน็ตค่าแพ็กเกจท่องเที่ยวค่าศัลยกรรมอันนี้ไม่ได้ อาจจะ 20,000 โอท็อป กับกรณีนี้ คือ e-receipt เท่านั้น
ค่ะ
อิเล็กทรอนิกส์
ใช่ค่ะต้องเป็น e-tax
มันจะขัดกันไหมอ่ะ กรณีโอท็อป เอามีเหรอ
ผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบนี้ใช่ไหมคะ
สินค้าโอท็อปมาเขามีระบบ e-tax invoice กับ e-receipt ไหม
ค่ะ
ได้ข้อมูลจากสรรพากรท่าธิบดีว่ามีผู้ประกอบการ เข้าร่วม e-tax invoice และ e-receipt เนี่ยจำนวน 12,395 ราย มีร้านค้ารวมทั้งสิ้นเนี่ยน้องไบรท์ 108,873 ร้านค้า
อืม
ท่านี้
ค่ะ
เมื่อวานนี้ ได้เห็นกระทรวงพาณิชย์ ท่านรองปลัดกระทรวงจักรายอดมณี ลงพื้นที่โลตัสพระราม 4ตรวจความเรียบร้อย นี่ ที่นี่เขารองรับ เพราะบางทีรอ e-receipt เนี่ยรอใบเสร็จช้าเหลือเกิน มีการไปซักซ้อมโดยห้างเขาเตรียม พนักงานเพื่อออกใบกำกับภาษี
คือต้องเสริมพนักงานให้สามารถส่งใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์เข้าอีเมลให้ได้ภายใน 30 วินาที
มาเขาซ้อมเขาบอกเขาสามารถทำได้ใน30 วิจริงไหม
ค่ะ
ถ้าไม่จริงมีเรื่องนะหรือยังไง แล้วที่สำคัญ ห้างเขาเนี่ยเห็นไหมเอาของโอท็อปเข้าไปขายไง
ผู้ประกอบการโอท็อปวิสาหกิจชุมชนเอาสินค้าเข้าไปวางขายได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
เพราะจะได้รองรับอีก 20,000 ถูกไหม
ค่ะ
เพราะ 30,000 เนี่ยสินค้าทั่วไปแต่
ใช่
20,000 บังคับว่าต้องเป็นโอท็อป เนี่ย ยกเป็นตัวอย่าง เช่นเดียวกัน เราก็เห็นปรากฏการณ์ที่เมื่อวานนี้ CPO 7-Eleven ได้ตัดสินใจ เอาโอท็อปเข้าเซเว่น เพื่อจะรองรับโครงการนี้น้องไบรท์เห็นไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นไหม
ก็คือทาง CPO ระบุนะคะว่าสนับสนุนผู้ประกอบการ SME แล้วก็ OTOP ค่ะก็เอาหมวดสินค้ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยมาขายอยู่ในเซเว่นมากกว่า 750 รายการ
เห็นไหมอันนี้เพื่อจะบอกว่า เราต้องยอมรับโอท็อปมันจะย่อยๆแหมจะมา e-receipt อะไร
ค่ะ
ใช่ไหม มันก็เกิดปรากฏการณ์นี้แต่เขาเชื่อว่าจะคึกคักกว่าปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ท่านที่ใช้จ่ายจะไปลดหย่อนภาษีของปีภาษีนี้นั่นแปลว่าไปยื่นมีนาคมปีหน้า
ใช่ค่ะ
นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
ค่ามันจะคึกคักขึ้น